สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ เป็นวัน หวยออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อรัฐบาลไทย เติมหมึกปากกาก่อนพี่น้อง หมึกปากกากะเบิดเอาเบิดเอาแดดมันฮ้อน มันฮ้อนมันละเบิดเอาเบิดเอาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อของรัฐบาลไทย ออกเนาะค่ะ หลายคนกะท่าหลายคนกะรอสายด่วนหลายคนกะ บ่ทันได้หลักสิบหลักหน่วย อ่ะผู้ลางคนก็มีหลักสิบไว้ในใจแล้วผู้ลางคนก็มีหลักหน่วยไว้ในใจแล้ว อ่ะถ้าสายด่วนสิตรงกันบ่จังสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสายด่วนถ้ามีแม่ครัวออกให้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อ จนกว่าเลขสิออก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะสายด่วนก่อนออกสายด่วนไม่ประสงค์ออกนามก็ไปแล้ว อันนึงสายล่างอันนึงสายบนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีมาถ้าพวกอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านใดเพิ่นมีสายด่วนสายหยังสิเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้แม่ครัวลง อ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับสายด่วนหรือว่าสายไม่ด่วนก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ท่านเห็นว่าแม่ครัว มีความสามารถที่จะเอาตัวเลขของท่านออกได้กะ เอามาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ หรือท่านยังที่บ่ท่านได้พร้อมกะ รองวดหน้าก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ลังคนว่าแม่ครัว ลายมือคือขี้ไล่แท้แม่ครัวผู้ลังคนว่า ขี้ไล่ก็ยากหัวมันต่อเนาะพี่น้องลายมือว่าตะอ่านออก เซียนอำเภอน้ำโสม อ่า ผู้ลังคนว่าลายมือแม่ครัวคือขี้ไล่แท้ หาเทียก็อ่านบ่ออกว่าซั่น <laughs> อ่ะ คำมันขี้ไล่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งเซียนอำเภอน้ำโสมอ่าปล่อยรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งเซียนอำเภอน้ำโสม มาเบิ่ง ฮานอยขอฝากฮานอยไปจักหน่อยในเด้อพี่น้องเพราะว่า อ่าบ่แม่นหยังดอกของดีก็อยากเอามาฝากพี่น้อง สำหรับข้อฮานอยกับบ่หลายดอกอยู่ช่องแม่ครัวแต่ว่าขันบ่ลงกะ ขอกันคันกันเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวลงฮานอยให้แน่อยากได้แห้งฮานอยแม่ครัวเดินมานี่เป็นเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้แม่ครัว เอา เออแม่น เมื่อวานนี้แม่ครัววิ่งลูดแปดกับเก้า อันนี้ตัวลูดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวลูด บานนี้เลขออกตัวใด บานนี้เลขออกตัวใด แปดเก้า ของ พิเศษ แปดศูนย์ของปกติ เก้าสาม ของ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งเข้าตัวเจาะบอกเมื่อวานนี่ นี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานนี่ตัวเจาะบ่ตรงจักตัวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเจาะนี่เข้าหนึ่งศูนย์ตัวกลับ แปดเก้าเข้าเก้าแปดตัวกลับ แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งเข้าสี่ ตัวเจาะบ่กลับก็คือแปดเก้ากับศูนย์หนึ่งตัวรูดตัววิ่งเข้าสี่ อุ้ยเออเข้าสามแต่ว่ามาเข้าตัวเจาะนี่กลับถ้าสมมุติว่ารูดวิ่งนี่พี่น้องบ่หลุบ เกือบแตกทุกน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่คือมือว่านนี่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่านแนวทางมือว่านนี่ นี่ที่แม่ครัวลงไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเซียนลูกแฝด วิ่งเจ็ดกับเข่า หกเจ็ด น้อยหนึ่งแต่ว่าตัว ตัวตัวตัววิ่งเพิ่นกับเข่าเด้อพี่น้องเด้อตัววิ่งเพิ่นเอาแต่ว่าตัวเจาะ เพิ่นให้ เจ็ดเจ็ดบ่เข่า เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาบ้านนี้ มาเบิ่งมือนี่เด้อสำหรับฮานอยเด้อพี่น้องอย่าเพิ่มรัฐบาลไทยหยุดไว้จักหน่อย เอาใจข้อฮานอยจักหน่อยเนี่ยขันรายการน้อยเดียวพี่น้องขออนุญาต ฮานอยมือวันที่สิบหก มือนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อฮานอยนี่มีทุกวันถ้าผู้ใดบ่อยากขาดรายได้เข้าในกลุ่มของแม่ครัวเด้อ บางครั้งแม่ครัวอาจจะได้ลงบางครั้งก็สิบ่ได้ลงถ้ามีโอกาสคือได้ลงเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีโอกาสแม่ครัวบ่ได้ลงสำหรับฮานอย ถ้าอยากได้ทุกมือมีเงินจับเงินจ่ายเงินสอยทุกมือเข้ามาในกลุ่มแม่ครัว ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ทักไล่กันเข้ามา ผู้ใดบ่เลขไงบ่หมานมาเล่นเลขน้อยผู้ใดเลขน้อยบ่หมานไปเล่นเลขลาว อ่ะ ฮานอยมื้อนี้วิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่มีห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า แปดเก้าและแปดศูนย์อ่ะสิเป็นจังไดฮานอยแม่ครัวมื้อนี้ สำหรับของเซียนลูกแฝดวิ่งเจ็ดตัวเก่าจับคู่มีเจ็ดสามห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดหนึ่งและกะศูนย์หก เอา ผู้บางคนขอไว้ไว้เนี่ยเมื่อวานนี้อันเมื่อวานนี้ในกลุ่มแม่ครัวเล่นบ่ทันเพราะว่าหยังตีเน็ตแม่ครัวบ่ทำงานเมื่อวานนี้ล่าซ่าขนาดเลยพี่น้องขอโทษขออภัยโทษกันค่ะมาไล่กันค่ะในกลุ่มจนว่าเป็นวินพี่น้องเมื่อวานนี้ เอาเมื่อนี้สำหรับข้อฮานอยตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากรุ่นเป็นการส่วนโตเข้ามาในกลุ่มแม่ครัวได้ อ่ะมาเบิงบาทที่นี่ รัฐบาลไทย เซียนอำเภอน้ำโสมบ่ได้ลงดูนะเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเข้าสี่งวดละเด้ สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสมนี่ เพิ่นว่าบ่ได้เบิ่งเอามาฝากแม่ครัวโดนแล้วเดี๋ยวสิ เพิ่นว่าแม่ครัวก็เลยว่าขอมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แหน่ถ้าตัวเลขแนวทางเขาแม่ครัวก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยส่งให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเซียนอำเภอน้ำโสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัวเนาะค่ะ อ่ะ วงกลมที่สองคู่ ห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งอ่ะวิ่งรูดห้ากับหนึ่งจับคู่มีหาศูนย์หาหนึ่งหาสองสี่หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งเพิ่นแสดงว่าเพิ่นสิเน้นที่หนึ่งบ่เพิ่นคือ โอ้เพิ่นเน้นที่ห้าตัวนี้ไหม อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันไว้ค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนอำเภอน้ำโสมแต่กี้แต่ก่อนแม่ครัวกับลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะให้พี่น้องโชคดีกับเซียนอำเภอน้ำโสมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฟ้าวๆจะบ่ทันซื้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ